อุซบอุซบไอ้สัตว์ว้าย
บัตรบ๊อบ
อูซบ นี่ครับคือคนนี้ครับคือ อุซบ
ไม่ใช่แล้วอย่าพูด
อุ ซบ นี่เป็นไงอุซบอุซบ
เอามาเหรอ
อุซบอุซบอุซบนี่อุซบ จมูกยาวเหมือนกันไหมเราต้องดูนะครับ นี่โอ้แต่อุซบนี่จมูกยาวนะครับแต่เขาชื่อว่ายอซบยาเซฟหรือว่ายาซับหรือว่ายาขี้นะครับ
เขาบอกว่าเงินเขาทองเก็บไว้ในรถนะเขาไม่อยากไปต้องหาที่ไหน
ยาผีนั่นแหละโอ้ช่วย ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนาะ ป้องป้องนี่ยิงปืนป้องป้องป้องเลยกูได้ยาซบ
เองเห็นซื้อหาเหอะอะไรไม่เข้าแล้วมึง
มึงเห็นไหมกูได้ยาซบไอ้สัตว์
ป้าก็ไม่ทราบ
กูได้ยาซบ
สาระไม่มี
มึงดูนะกูได้ยาซบเว้ย
แล้ว ไปถามเขาก็ได้
ผมเปิดแพ็คไอเดิม
ไม่ได้หรอกเราโตแล้ว
เอาโตแล้วไงต่ออ่ะ
ไอ้กูหมดนี่อุซบ
ไม่ใช่
โตแล้วเราพูดยังไงมัน
นี่ซองเงคิงสกนานี่
ไม่มี ไอพี่จะไปอยาก
อันนี้สี่ดาว
สาระ
ใช่ผมจะมารีวิวสี่ดาวสองตัวนะครับ
นั่ง หมูห้างซื้อเกมมา
คืออุซบกับยาซบนะครับ
ก็จะดีไปเลยใช้สักเครื่องก็ดีกว่า
โอเคนะครับ
มันก็ทำอะไรได้หมดเหมือนกัน
ขออภัยในเสียงรบกวนล่วงหน้าแล้วก็ขออภัยในคำหยาบล่วงหน้า
ไปไหนแล้วไปด้วย
มันส่วนตัว
คือแม่งคุยกันอยู่นะครับขออภัยด้วย
ไม่เกี่ยวอะแม่แล้วคนเราชอบไม่เหมือนกันนะ
เห็นไหมแม่งคุยกันอยู่เห็นไหมแม่งคุยกันกูอยู่นะครับไอ้เชี่ยนั่นแหละครับ
สาระไม่มี
มันคุยกันอยู่นะครับก็เลยแบบ
ที่เห็นที่ก็รู้แล้วไม่ต้องพูด
มีเสียง ก็ขออภัยในเสียงรบกวนล่วงหน้าขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าจากควยจริง โอ้ย นี่
ไปตลาดเลยนะ
เปล่าพ่อ ไปเอารถ
ลืมบอก skill นี่หว่า
มาดูรถดัน ไม่กลับมาช้าเกินอ่ะ
โอ้โหช้าที่ไหนแล้วกูไปหาเขานานแล้วก็นั่งคุยอยู่
ไม่คุยอะไรอีกอะ
แล้วก็
นานไหนแล้วป่านนี้มึงอาบน้ำแต่งตัวเตรียมมาเลย
รับ
อะไรก็ยังไม่ได้ทำเออก็
แป้งฟันเงี้ยหนูก็ไปได้แล้วแค่นี้
ไปคือ
skill แรกของยาซบนะครับผม
ที่เห็น
คือ skill
ป้าแอ๋วเขาหรือใครเขาทำไว้เตียงเนี่ย
ปาโด skill แรกคือ ฝีมือการยิง
ให้ตาตายมาวัดแล้วก็
ที่เที่ยงตรงกำลัง skill สองคือพื้นที่ระหว่าง ลูก เดบอดก็ อะไรวะก็ยิงเข้า
คำพูดต้องระวัง
เป้าละ
หนูก็นับถือ
ครับเป้าละ กูไม่รู้อ่ะกูไม่ค่อยเห็นยาโซบอ่ะกูเห็นมันไม่ค่อยออกโลอ่ะไอ้สัสกูเห็นแม่งยืนหัวเราะลูฟี่ตอนนั้นอ่ะแล้วก็ เจอภาคหลายๆภาคอ่ะแล้วแม่งไม่ โดน ไอเทม <laughs> ไปเอ้ยกูจะเรียกเมนูกูพูดว่าเบดูไอเทม เบดูไอเทม
พี่ไปล้างหน้ายังแล้วมึงบอกว่าปวดฟัน
แม่อุ้ย
แล้วเอาจังเองเถอะ
เนี่ย มา เข้าไปเราไปเริ่มเกมกันเนี่ย โอ้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว นี่ sorry นี่แบตกูเหลือ22นะคืออัด8 โมงเช้า เอ้าลืม เราที่ต้องยึดธงแรกเราลืมยึด นี่โบ ปิ๊บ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 ป้อง สโมก ปิ๊บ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 โอ้ headshot headshot ปิ้วปิ้วปิ้วว้าซีต้า ปิ้วปิ้วปิ้วโอเค ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วโหยโซลัส ปิ้วปิ้วปิ้วโอเค ไป เราไปฆ่ามีฮอกก่อน ปิ้ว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 
ไปคู่ไปในหมอตู้ข้าว
สัตว์อ้าวเหี้ยกูยิงใครวะเนี่ย สายวิ่งนะครับจะยื้อธงเร็วมาก ก็คือนี่ วิ่ง ละปิ้ว โอ้ยเซเลนโตมาได้ไงเนี่ย โอ้ยมึงให้กูใช้ skill ดิ เร็วๆ โอเคอุซบไป อุซบ ยึดยึดยึดไอ้สัตว์ ยึดยึดไอ้เหี้ยโอ้ย คือแบบ ซบ ซบไป ไอ้เหี้ย ไป นี่ย้ายอุซบลูกดาบซบนะ นี่ไฟเออร์เบิร์ฟ้าปิว ไม่โดนด้วยนะ จิ้วโอ้ยนี่มันไฟเออร์เบิร์ฟฟ้านี่ว่ะ หลบทัน นี่เนี่ย ปิ้วโอ้โห วีวีวิดเวนเดย์วิดเวนเดย์ ฟาร์มตามันเด้อทุกคลิปรีวิวฟาร์มตา โอ้โหไอ้สัตว์
เดี๋ยวนี้ก็ไปซื้อมาใหม่
คือไอ้เหี้ย โป้ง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  ยิงเขาไม่เสียงรบกวนด้วย เฮ้ยแบตหมดแบตหมดอ้าว โอ้ยจะตายแล้ว ไปตอนจบกันดีกว่านะ ไอสัตว์กูลืมมาคลิปไอ้เหี้ย อ้าว ไป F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  ไปเลย F F F
ทำดีทำ
Fire บอสซาปิวไม่โดนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย Fire บอสซาปิวปิวปิวไม่โดนไม่โดนตัด ยังไม่ปลื้มยังไม่ปลื้ม
ต่อหน้าไม่ต่อหน้าดีรับหลังไม่ดีหมูตัดได้เลย
ป้อง สัตว์ ยิงครับยิงเฮ้ยจึ๊บ อ้าวกระโดดเฉยเลย
ก็หนูพูดเรื่องจริง
แลลี่แลลี่ไป
มาเถียงหนูทำนี่เรื่องจริง
ไหนดูดิไหนลองยิงดิ ลองยิงดิโอเค ยิง แบทเฮล
พ่อด่า
แบทเฮล
อย่างนี้อย่างนี้
แบทเฮล
อย่างนี้คิดให้ไกล
ตอนนี้ก็จะแพ้ปะเนี่ย
หนูไม่เคยพูดหรอก
โอเค อุ้ยสัตว์แพ้เลยตายเลยสัตว์เอ้ย ฮัลโหลชิคกี้ไมโครโฟนอย่าโอ้ยเสียงดังเหลือเกิน ยิงไปทีเดียวนี่แน่โอ้ยอะไรอย่าเข้ามาดิ ปิ้ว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 มาดิชีสแกก้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว แกกล้าตามไป แล้วแกทำแกจะขาดด้วยจ้า ฉันจะฆ่าตาย โอ้ยแม่งยิงไม่โดนเลยยาโซพี่อ่ะ บิ้วบิ้วบิ้วโอเคโอเคไปไปไป ไปไปไป บิ้วบิ้วบิ้วโอ้โหแต่จะหมดแล้วเกือบ 9% กูต้องชาร์จแบตแล้ว โอเคตอนนี้ก็แพ้อีกแล้วนะครับผม เลยร่างนี้เป็นไรวะไม่ทำท่าตายแต่ทำแบบ ท่าร้องไห้แอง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  พิมพ์ทุกคนคลิปนี้จะลงพรุ่งนี้หรือว่าปวานซืนหรือว่าพรุ่งนี้นะครับ
ของแม่ไปไหนอะ
จะไปเลยละ ไม่เอาไป
เออรู้แล้วเดี๋ยวไปกับพ่อก่อนไง
เมื่อวานไม่
แล้วผมเปลี่ยนตัวก่อนนะ แป๊บหนึ่งไปลืมอัดคลิปว่ะ ลืมอัดคลิปมากเลยคลิปนี้สงสัยเบอร์หน่อยว่ะ Fire Bird Star Free นะปกติมันออกมาจากหนังสติ๊กเว้ยนี่ออกมาจาก ตันเทวาฟอรี่กู นี่ตาสุดท้ายแล้วนะ สั้นหน่อย เสร็จ โอเคคลิปนี้น่าจะสั้นหน่อยนะครับ9 นาทีเอง ป้อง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 โอเค บาย บายบายนะครับผม ไม่เหี้ย อุซบมาได้ไงเนี่ย